สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JingJoe Construction นะครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ได้เข้ามามีบทบาทกับทุกวงการนะครับ รวมถึงวงการก่อสร้างด้วยนะครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะครับ หรือ Digital Construction ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งานนี่เลยครับ BIM Contec นะครับ ซึ่งได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศอาคารหรือ BIM นะครับ Building Information Modeling นะครับ มาใช้เสริมสร้างศักยภาพในงานก่อสร้างและการออกแบบนะครับ เพื่อช่วยประหยัดเวลาและต้นทุนงานก่อสร้างนะครับ จะเป็นยังไงไปติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ
ใส่คอนแทคมันจะจะอ่านม่านตาไม่ได้
อืม
เดี๋ยวอันดับแรกนิ้วชี้นะครับเป็นหลักกด
ครับ
cancel ของมันวิธีกดคือยืดยืดออกไปยืดกดกดปุ่มยืดแล้วดึงมือมา
ดันนิ้วไปเลยดันนิ้ว
ครับขยับขยับแขนขยับแขนไปเรื่อยหาหาไปเลเซอร์เจออ่าอย่างเงี้ยโอเคป่ะครับ
อ่าโอเค
คือคือตอนเนี้ยโมเดลจะลอยอยู่กับที่นะครับจะนิ่งเพื่อให้เราเข้าชมมันหรือจะอะไรก็ตามกลางมันจะมีเมนูขึ้นมา
อ่า อ่า
อ่ะใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับอันนิ้วชี้ข้างหนึ่งกดเลือกเมนูครับกดเมนูแล้วก็จะมี option
อ๋อ
กดเสร็จแล้วปล่อยมือออกธรรมดาอ่ะแล้วจะมีเลือก option เยอะแยะเลย
ครับใช่
อ่ะลองลองเป็น navigate ก็ได้ครับ navigate ง่ายสุด
อ่า
อยู่ที่สิบนาฬิกามา navigate นะกดปุ๊บมาโอเคแล้วมือลงได้ครับครับปุ๊บอ่ามันก็จะแบบ
อ่าโอเค
first point ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะพี่ก็จุดจุด first point อ่ะแล้วก็ second point จะขึ้นหรือจะลงก็ได้ครับมันก็จะวัดระยะห่างได้ครับประมาณนี้ก็จะบอกครับแต่ในความจริงคงไม่ห่างความจริงอาจต้องใกล้กว่านี้หน่อยผู้เชี่ยวชาญได้เลยไอ้คนทำอ่ะ engineer ดูแลว่าเออนี่ไม่ถูกนะทำไมเสามันหายไปไหนทำไมมันเล็กกว่าแบบล่ะตั้งห้ามิลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ อืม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 
อย่างตอนเนี้ยก็คือจุดประสงค์ตอนนี้คือพี่สามารถเดินแบบจะอยู่กับที่ตัวเราอ่ะสามารถเดินเดินเข้าไปชมในแบบได้เลย
อ๋อเหมือนเข้าไปอยู่ในสตาร์บัค
ใช่ถูกต้องครับอยู่สตาร์บัคถูกต้องอ่าโอเค
อ๋อ อ๋อ
ครับอ่ะประมาณนี้เห็นไหมเราก็จะเห็นทั้งวันนี้ทั้งรูปคนตรงนี้ก็คือการที่จะไปจุดต่างๆถ้าจะเปลี่ยนจุดหรือจะจ้ำก็ก็ใช้จีบเหมือนกัน
ก็ทำไงฮะ อ๋อจีบเหมือนกัน
เล็งเล็งก่อนเล็งกันแล้วจีบเล็ง
อ๋ออ๋อเล็งอ๋อเล็ง
อ่ะไปด้านหน้าเล็งจีบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่อยู่หลัง
BIM Contec ต่อยอดสู่ Digital Twin ฝาแฝดเสมือนจริงในโลกดิจิตอล งานนี้เป็นการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ เพื่อช่วยส่งเสริมนวัตกรรม สร้างนวัตกร ด้านการออกแบบและก่อสร้าง เปิดโลกไปสู่อุตสาหกรรมการก่อสร้างดิจิตอลหรือ Digital Construction สิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกก็คือ แนวโน้มของเทคโนโลยีการก่อสร้างนะครับ ซึ่งทุกคนมองว่า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการก่อสร้าง นอกจากนั้นยังมีโดรน เอ อาร์ วี อาร์ ที่จะใช้ในการตรวจสอบและติดตามความก้าวหน้าของงาน และมีการใช้หุ่นยนต์ในการทำงานแทนคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิผลในการทำงาน นอกจากนั้นยังช่วยลดต้นทุน และช่วยในการบริหารจัดการในงานก่อสร้างให้ดีขึ้น หัวข้อที่สอง เป็นการนำเอาเทคโนโลยีแบบจำลองสารสนเทศอาคาร หรือ BIM มาใช้ในงานก่อสร้าง BIM หรือ Building Information Modeling คืออะไร อธิบายง่ายๆสั้นๆก็คือ โมเดล สาม มิติที่มีข้อมูลประกอบด้วย Database จำนวนมาก ที่ทำให้ข้อมูลทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นแบบก่อสร้างปริมาณวัสดุต่างๆ ฐานข้อมูลราคา มาอยู่เป็นฐานข้อมูลชุดเดียวกัน และหากปรับเปลี่ยนจุดใดจุดหนึ่ง ก็จะทำให้กระทบกับข้อมูลอื่นๆทั้งหมด และเมื่อโครงการแล้วเสร็จแล้ว ก็จะส่งมอบโมเดลที่มีข้อมูลเสมือนจริงของอาคารนี้ให้กับเจ้าของงานเพื่อนำไปใช้งานต่อไป มีกรณีศึกษาของหน่วยงานคือกรุงเทพมหานคร ที่จะนำ BIM มาใช้แก้ปัญหาเรื่องการขออนุญาตก่อสร้าง ปัญหาการขออนุญาตก่อสร้างประกอบด้วยสี่ไม่ คือ ไม่เร็ว ไม่ชัด ไม่เชื่อม และไม่ทันสมัย ซึ่งกรุงเทพมหานครจะลงทุนให้หน่วยงานใช้โปรแกรมที่สามารถรองรับระบบ BIM รวมถึงพัฒนาทักษะบุคลากรให้สามารถใช้งานระบบดังกล่าวได้ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการขออนุญาตก่อสร้างด้วยสี่เพิ่ม คือ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความชัดเจน เพิ่มการเชื่อมข้อมูล และเพิ่มความทันสมัย และก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ Smart City เป็นการต่อยอด BIM กับ ไอ โอ ที อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่สามารถเชื่อมโยงและส่งข้อมูลถึงกันได้ด้วยอินเทอร์เน็ต ไปสู่ Digital Twin Digital Twin แบบจำลองเสมือนจริงจากระบบทางกายภาพ คือคู่แฝดที่อยู่ในโลกดิจิตอลหรือฐานข้อมูลในโลกดิจิตอลของอาคารหลังหนึ่ง ที่จะสะท้อนถูกต้องตรงกันเหมือนกับอาคารในโลกที่สร้างจริง แนวคิดหลักของ Digital Twin นั้น คือการสร้างแบบจำลองวัตถุขึ้นในโลกดิจิตอลทั้งในรูปแบบของภาพและข้อมูล การใช้งานจะมีการดึงข้อมูลไปวิเคราะห์ การสร้างสถานการณ์จำลอง ซึ่งเจ้าของโครงการนอกจากจะได้ประโยชน์ไปแล้วตอนก่อสร้าง ยังนำมาใช้ประโยชน์ต่อ เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรสูงสุดในรูปแบบของการบริหารสินทรัพย์ เรียกกันว่าสร้างแล้วบริหาร ครับตอนนี้มีเทคโนโลยีที่เราสามารถดูโมเดลของบ้านได้ง่ายๆนะครับ ผ่านแท็บเล็ตหรือมือถือนะครับเดี๋ยวตัวอย่างนะครับนี่ฮะ เป็นรูปบ้านนะครับ เราสามารถ เข้ามาดูที่ไหนก็ได้นะครับ นี่ฮะ นี่เลยฮะ นอกจากนั้นยังสามารถเดินเข้าไปดูในบ้านได้นะครับ เนี่ย เราจะพาเข้าไปดูในบ้านหลังนี้นะฮะ นี่ เราก็สามารถเห็นภายในบ้านของเราได้นะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ สามารถใช้ตรวจงานนะครับ ตรวจสอบงาน ตรวจสอบ อ่า defect ต่างๆ ภายในบ้านได้นะครับ ว่าเป็นไปตามแบบไหมครับ ซึ่งช่วยให้เราประหยัดเวลานะครับ และค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ทำงานซ้ำซ้อนนะครับ อันนี้ก็ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ดีมากๆเลยนะครับ ครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชมงาน BIM Contech นะครับ ดูเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ สู่ยุค Digital Construction นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ